สวัสดีครับก็วันนี้เป็นวันที่ 17 ธันวาคม เป็นวันที่พาเด็กน้อยป.3 ป.4 มาทัศนศึกษาที่ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาครับ ก็เป็นสถานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับ ในเรื่องในภายในจังหวัดสงขลา เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเด็กๆได้ความรู้ได้ข้อมูลกันบ้างไหมแค่ไหนยังไง ก็พามาเยอะพอสมควร ตอนนี้กำลังเดินทางมา
ซ้ายนะคะ พี่เขารออยู่ข้างล่าง
ยืนตรงนี้โคตรเสียวเลยครู
โอเค ตอนนี้ฐานแรกคือฐานอะไร ฐานอะไร อ้าว ฐานอะไร
ฐานไม่รู้ค่ะ
ฐานแรกเขาเรียกว่าฐานประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์
ฐานประวัติศาสตร์และชาติสุธานอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์อะไร
ประวัติศาสตร์สุธาน
ไหนฐานแรกได้อะไร
แรงประวัติศาสตร์อะไรเนี่ย ในภาคใต้ ได้แค่นี้อ่ะ
ไหนขวัญได้อะไรหรือยัง
เห็นไหม
ได้อะไร
ไม่บอก
อ้าว
ดูสิคะตรงนู้น
น้ำนิ่งมากเลย
ใช่ค่ะ
ฝนตกแต่ว่า
ในคลิปเมื่อกี้ได้สาระอะไรบ้าง
ไม่ได้เลยหนูไม่ได้เลย
ได้สาระอะไร
เรื่องภาคใต้แรกเริ่มประวัติศาสตร์แบ่งเป็น3ช่วงคือ 1 พุทธศตวรรษที่5ถึง9และก็2 3หนูเขียนไม่ทันค่ะ
โอเคก็ยังได้สาระ
และก็ฐานที่2ฐานลูกปัด ภูมิปัญญาเรื่องแก้วของมนุษย์เกิดจากการสังเกตและวิเคราะห์ ปรากฏธรรมชาติคือ 1 ฟ้าผ่าลงมาบนพื้นทรายทำให้เกิดภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกกัน <laughs> ที่มีลักษณะเป็นหลอดเล็กๆเหมือนแก้ว
โอเค เมื่อกี้ได้ความรู้อะไรบ้าง ได้อะไรหรือยัง
ได้
ได้อะไร
ผิดด้าน
ได้รู้เรื่องอะไร
ได้เรื่อง
อะไรอ่ะ ได้อะไรยัง
ฮ่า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 
ได้อะไรยัง
ไม่รู้ค่ะ
เอา ข้อมูลอะไรหรือยังขวัญ
ได้แล้ว
ได้ว่าอะไร ห้องนี้ห้องอะไร
ห้องดู เครื่อง ที่สองคน
ลูกปัด เครื่องประดับปัด ถามคนนี้น่าจะได้รู้เรื่อง ห้องนี้ห้องอะไรนะจ๊ะ
คะ
ห้องนี้ห้องอะไร
ห้อง ลูกปัด ลูกปัดอะไรนะปัดและ ลูกปัดและเครื่องประดับ เครื่อง
เป็นลูกปัดโบราณเนี่ย เขาทำมาจากอะไรรู้ไหม
ทำจากไม้
ใช่ก็ถูกก็ไม้บ้างหินบ้างนะหอยบ้าง เป็นเครื่องประดับเมื่อก่อน ห้องนี้ได้อะไร ได้เขียนอะไรหรือยัง เขียนอะไร ได้ความรู้เรื่องอะไร อ้าวไม่รู้เขียนอย่างเดียว ไอ้ชาลีเขียนอะไรหรือยัง เขียนอะไรหรือยัง
นี่หนูจะเข้าตู้ตลอดเวลา
เขียนห้องมีดเขียนได้อะไรบ้าง ไหนได้ความรู้เกี่ยวอะไร
นี่ค่ะ นี่นะคะ หนูจะไม่บอกนะคะ แค่นี้พอค่ะ
เอา
<laughs>
มันมองไม่เห็นไง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูแค่1 วิไอ้2 วินะคะ
สำหรับห้องมีดห้องอาวุธนี้ก็ เป็นห้องที่รวบรวม ข้อมูลเกี่ยวกับกริชหรืออาวุธต่างๆในการใช้ชีวิตอยู่ของ ชาวใต้เมื่อก่อน เหมือนข้างหลังผมก็จะเป็นลายกริชต่างๆทั้ง 21 ลายแต่ก็ยังมีลายอื่นอีก เมื่อกี้ไปถามเด็กๆก็บางคนก็ให้ข้อมูลได้บ้างบางคนก็ไม่ข้อมูล ตามภาษาเด็กน้อยเขินบ้าง ก็ไปดูห้องถัดไป นี่ก็จะเป็นโซนที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับ
อันนี้คือ
อ๋อลืมบอก อันนี้ห้องอะไร
อันนี้คือห้อง ที่เขาทำงานห้องชีวิตอะไรวะ
ห้องชีวิตห้องอาชีพ
อาชีพหัตถกรรมภาคใต้นะครับ ได้ข้อมูลอะไรบ้าง
ได้ข้อมูลการเลี้ยงควาย
การทำอาชีพในสมัยก่อนการทำอาชีพทำไร่
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนี่ทำนาเลี้ยงควาย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
ก็ เวลามีนิดเดียวแต่ละฐานเพราะฉะนั้น ฐานนี้ก็คือเป็นฐานหัตถกรรมฐานอาชีพ ซึ่งคนภาคใต้เมื่อก่อนก็ส่วนใหญ่อาชีพก็เกี่ยวกับเกษตรกรรม ถูกไหมมีอะไรบ้างเมื่อกี้
จำไม่ได้
ทำนา
ทำนา
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทำนา แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ การเกษตรอะไรอีกต่างๆ
ตกปลา จับปลาจับปลาแดก
ใช่ไหมชาลิฟ ชาลิฟได้อะไรบ้าง ได้เขียนอะไรหรือยัง
ไม่ได้เขียนอะไรเลย
ต้องถาม น่าจะได้ข้อมูลอะไรบ้างห้องนี้
ไม่รู้
เอา ตอนนี้ห้องอะไร
ห้องเครื่องมือจับสัตว์
เครื่องมือจับสัตว์ ก็ส่วนใหญ่เครื่องมือจับสัตว์ก็จะเป็นพวกเครื่องมือจับสัตว์
แล้วก็เพื่อนไปหมดเลย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แม่คะนี่เครื่องมือบ้านพ่อเฒ่าพี่ นี่ก็เรียกว่าลันไว้จับปลาไหล อันนี้ ชุด ไว้วางเวลาน้ำฝนตกน้ำเยอะๆน้ำขึ้นจากคลองปลาช่อนตัวใหญ่ๆก็จะเข้าไปติดในนั้นเลย ชุด
ส่วนใหญ่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือจับสัตว์แบบโบราณ ที่ เด็กปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อตามตลาด
เดี๋ยวนี้ไปซื้อปลาในกระชังที่เขาเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
ห้องถัดไป
ได้ความรู้อะไรเรื่องพวกนี้
เป็นกลุ่มจับสัตว์
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มี เสือ นก
ไม่เครื่องมือ
เครื่องมือ
มีอะไรบ้าง
มีกรง ไว้ขัง
นี่ก็คืออุปกรณ์จับปลาทั้งหลายนะครับคุณผู้ชม
ก้าวได้ความรู้อะไรแล้วบ้าง ได้ความรู้อะไรแล้วบ้าง
คือไม่ได้พาปากกามา
ห้องนี้ห้องอะไร ห้องนี้ห้องอะไร
ห้องวิทยาศาสตร์ห้องจัดศาสตร์ห้องจัดศาสตร์ห้องจัดศาสตร์นี่คือ
ต่อไป
ห้องอะไร
เครื่องประดับ
อะไรไม่ใช่
ห้องเครื่องปั้นดินเผาคานโคนห้องปั้น ดินเผา
เครื่องปั้นดินเผาทำมาจากอะไร
ทำมาจากดินแหละครู
ดินอะไร
ดินเหนียว
แล้วเอาไปทำยังไง
เอาไป
เชิญรับชม
โดยเอาไปปั้นแล้วก็เอาไปเผา
เชิญรับชมได้เลย
นี่ครู นี่คือ ดินเผา แตกง่ายมากเลยครู มีเอเรียลด้วยครู
โอเค
นี่นะคะเพื่อนเต็มห้องเลย
ซึ่งในส่วน
เครื่องดินเผาคานโคน
เขาจะอธิบายแป๊บนึง
นี่คือเครื่องดินเผานะคะ
โอ๊ยเขาจะอธิบาย
มีหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ
โอเคซึ่งตรงนี้เป็นเครื่องมือห้องปั้นดินเผาอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าก็ ดินก็ทำมาจากต่างๆกันแล้วก็รูปทรงก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน พอดินมันต่างกันนะครับสีดินเวลาพอมาก็เลยได้ต่างกัน
ทาสีได้ครู
โดดน้ำทะเลอ่ะ
ครูนี่เป็นดินเผา
อันนี้คือกระท่อมของที่โบราณนั้นโบราณเขาจะเอาไปอาบน้ำกันเพราะว่าเขาไม่มีฝักบัว อะไร
อ่างเก็บน้ำ
อะไรอาบน้ำอ่างเก็บน้ำ แต่ว่ามันจะเป็นอันใหญ่ๆแล้วเขาก็จะใช้ขันตักลากตักลากโอ่งโอ่งเคโอ่งโอ่งโอ่ง
อันนี้สามารถกินจิ้งจุ่ม
โอ่งโอ่งโอ่ง
อ่างมาครู
โอ่ง
ทุกคนที่กินจิ้งจุ่มได้นะคะ น่า คนอย่างไร นี่เป็นของบ้านหนูค่ะทุกคน ที่บ้านหนูเอง
เมื่อกี้ก็เป็นในส่วนที่เป็นเครื่องใช้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นในโซนเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเครื่องประดับ
บ้านหนูเอง ของบ้านหนู
อาจจะเป็นก็เรียกจานช้อน หรือเจกันอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ ทำมาจากดินเผาแล้วก็มาตกแต่งสี อันนี้ยากนะ ปั้นยาก เพราะไม่ใช่ปั้นปกติ
คุณรู้ไหมนี่เท่าไหร่ คุณรู้ไหมนี่เท่าไหร่
เท่านี้แหละ
จะเป็นตู้ช้างนะคะทุกคน
รถเท่านี้รถน้ำก็ไม่ใหญ่กว่านี้แหละ เป็นในโซนมุมสัตว์ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ เป็นของเครื่องใช้เป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาสุภาพก็คือ กระต่ายขูดมะพร้าว ถ้าพูดแบบภาษาคนใต้ บางภาษาคนใต้คืออะไร
กระต่ายกับกระต่าย
ไม่ใช่ <laughs> ถ้าพูดเป็นภาษาคนใต้เขาเรียกว่าเหล็กขูด
เล็กขูดไหม
ใช่
เออเล็กขูด
เพราะว่าเรียกตรงๆครับมันจะเป็นตัวที่ใช้ขูดใช้ ไอเอาเนื้อมะพร้าวออกอ่ะมันทำมาจากเหล็ก แล้วเวลาทำเอาเนื้อมะพร้าวออกก็คือต้องใช้วิธีการ
ขูดใช่ไหม
ขูดใช่ ใช่ก็เรียกว่าขูดอะไรครับ
นั่งข้างบนแล้วก็ขูดมะพร้าว
ใช่นั่งบน
บน
เอาขูดลงเขาเรียกเหล็กขูด
กระต่ายนะ
แต่ภาษากลางกระต่ายขูดมะพร้าวไม่รู้ว่ามาจากไหน หากระต่ายไม่เจอสักตัวนะตอนนี้
โน่น
โอ้ กระต่ายจริง
ไหนเด็กชอบอันไหน
อยากให้ทุกคนได้เห็น อย่างหนึ่งก็คือศาลานะครับ ซึ่งเป็นศาลาทรงดั้งเดิมทรงที่ เมื่อก่อนเริ่ม มีเยอะใช้งานกันได้หลากหลายเพราะว่าทั้งสามเณรพระภิกษุหรือ เด็กๆนักเรียนในยุคเมื่อก่อนก็จะ ใช้ศาลาแบบนี้ในการเรียนเนื่องจากว่าสบายแล้วก็ ใช้ได้หลากหลายนั่นเองนะครับ โอเคก็สำหรับการทัศนศึกษาเด็กป.3 ป.4 ใน ปี 67 ปีนี้ที่ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะครับ ที่สิ่งคดีศึกษาก็ ประมาณนี้ครับได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างครับก็ตามภาษาเด็กน้อย เดี๋ยวค่อยว่าค่อยเจอกันใหม่ปีหน้า นะครับ ว่าจะไปที่ไหนยังไงก็ ไปเจอกันครับ